คริสต์ถึงคุณครุ่นคริสต์คุยพระวาจาประจำวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้พระเยซูเจ้าสอนกับเราและบอกกับเราครับว่าถ้าความชอบธรรมของเราแต่ละคนเนี่ยไม่ได้ดีไปกว่าความชอบธรรมของบรรดาธรรมาจารย์หรือชาวฟาริสีในอดีตเนี่ยเราเองก็อาจจะไม่ได้เข้าสู่พระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าเลยนะครับคำสอนเนี่ยทำให้พ่อนึกถึงแก่นของเทศกาลมหาพรตครับที่เรากำลังเดินทางอยู่ด้วยกันเป็นเวลา สี่สิบ วันเนี่ยนะครับไม่มันไม่ใช่แค่การปฏิบัติตามพิธีกรรมภายนอกหรือการอดอาหารเพื่อให้เราดูศักดิ์สิทธิ์ดูเคร่งครัดนะครับแต่มันเป็นการเรียกร้องให้เราลงลึกไปในหัวใจของเราเพื่อที่จะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงครับเพราะบรรดาธรรมจารย์และชาวฟาริสีในสมัยของพระเยซูเจ้าเนี่ยเขามักจะเน้นการปฏิบัติตามตัวบทกฎหมายอย่างเคร่งครัดแต่บางครั้งมันขาดความจริงใจนะมันขาดจิตอารมณ์แห่งความรักและก็ความเมตตาพระเยซูเจ้าจึงเรียกร้องให้เราแต่ละคนเนี่ยมีความชอบธรรมที่ดียิ่งกว่าก็คือการเข้าใจและดำเนินชีวิตตามเจตนารมณ์เจตนารมณ์ตามจิตตารมณ์ของบทบัญญัติเหล่านั้นด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรักครับ และหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงสอนต่อไปด้วยนะครับว่าในบรรดาที่มีคนในอดีตบอกว่าอย่าฆ่าคนนะคะผู้ใดฆ่าคนจะต้องถูกพิพากษาลงโทษแต่จริงๆพระเยซูเจ้าบอกว่าเหนือไปกว่านั้นเนี่ยแม้กระทั่งคนที่โกรธเคืองพี่น้องของตนก็จะต้องถูกลงโทษเช่นกันเพราะฉะนั้นเราเองก็จะต้องอ่าไตร่ตรองด้วยกันนะครับว่าโอ้ทุกวันนี้เราโกรธเคืองใครหรือเปล่าเรารู้สึกเกลียดชังใครหรือเปล่าหรือว่าทุกวันนี้เราพูดดูถูกดูหมิ่นใครอยู่หรือเปล่าเพราะเนี่ยมันเป็นการเพาะบ่มเมล็ดพันธุ์แห่งความรุนแรงความเครียดแค้นชิงชังไว้ในหัวใจของเรานะครับถ้าหากปล่อยไว้เนี่ยมันจะเจริญเติบโตไปสู่การทำร้ายอย่างเป็นรูปธรรมด้วยการกระทำที่รุนแรงกันไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเทศกาลมหาพรตนี้พ่อเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับทบทวนความสัมพันธ์ความรักภายในหัวใจของเราครับว่าเรามีคนที่ยังโกรธเคืองยังไม่ยอมให้อภัยอยู่หรือเปล่านะครับหรือมีความสัมพันธ์ใดที่เราต้องการการเยียวยาและการคืนดีหรือไม่เพราะว่าช่วงเวลานี้อาจจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะถวายสิ่งเหล่านี้ให้กับพระเป็นเจ้าในเทศกาลมหาพรตนี้ครับ ขอพระหฤทัยสถานของพระเป็นเจ้าได้ช่วยเราให้เจริญชีวิตตามพระวาจาที่เราได้ไตร่ตรองด้วยกันนะครับเพราะเมื่อถึงช่วงเวลาของเทศกาลปัสกาแล้วเราจะได้เฉลิมฉลองการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้าด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์และเปี่ยมด้วยความรักอย่างแท้จริงครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับ และอย่าลืมไตร่ตรองพระวาจาเขียนวลีที่ประทับใจจากพระวาจาที่พี่น้องประทับใจนะครับรวมไปถึงแบ่งปันข้อคิดที่ได้รับจากการไตร่ตรองพระวาจาประจำวันนี้ลงมาในกล่องคอมเมนต์ให้เราได้อ่านด้วยกันครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ